รายงานพิเศษวันนี้นะคะ เราจะไปติดตามความคืบหน้าการช่วยเหลือเยียวยาโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่จังหวัดเชียงราย กับคุณสุภัตราแสงสงค่ะ
จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ระยะเวลาเกือบสี่เดือนแล้วยังคงทิ้งร่องรอยความเสียหายไว้โดยเฉพาะความเสียหายที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงราย หนึ่งร้อยสิบห้า โรงเรียน อาคารเรียน อาคารประกอบการ สิ่งก่อสร้าง และอุปกรณ์การเรียนการสอนเสียหายจำนวนมาก สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ได้เสนอขอความเห็นชอบสนับสนุนงบประมาณจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ให้กับโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว ล่าสุดฝ่ายสังคมจิตวิทยาคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้อนุมัติงบประมาณ สองร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทเพื่อแก้ไขปัญหาให้ความช่วยเหลือโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้ ภายหลังที่คณะคสช.ได้อนุมัติงบประมาณในการช่วยเหลือโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบแล้ว สพฐ.ได้ร่วมกับสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์และผู้บริหารสถานศึกษาที่ได้รับผลกระทบประชุมเชิงปฏิบัติการดำเนินงานซ่อมแซมอาคารเรียนอาคารประกอบการและสิ่งก่อสร้างอื่นๆที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว
คสช.ได้อนุมัติงบประมาณมารวมทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท ซึ่ง สองร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทนี้เนี่ยเป็นการชดเชยให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับการเสียหายทั้งหมด ทั้งนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในช่วงแรกแล้วเนี่ยยังมีผลกระทบต่อเนื่องจาก after shock หรือแผ่นดินไหวครั้งต่อๆมา สพฐ.ก็เรียนยืนยันเป็นเบื้องต้นนะครับว่าเราก็จะจัดชดเชยเพิ่มเติมให้จนครบถ้วนสมบูรณ์ในทุกพื้นที่ สำหรับการดำเนินการของเราเนี่ยวันนี้ได้มีการประชุมโรงเรียนทั้งหมดที่ประสบภัยแผ่นดินไหวโดยได้มีการชี้แจงในสองประเด็นหลักนะครับ ประเด็นแรกก็คือการให้ความรู้ในการก่อสร้างอาคารและซ่อมแซมอาคารที่เหมาะสมกับสภาพแผ่นดินไหวเนื่องจากในระบบของวิศวกรรมสถานเนี่ยจะต้องมีการจัดสร้างอาคารที่ป้องกันแผ่นดินไหวได้ งบประมาณก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย รูปแบบการก่อสร้างก็จะเปลี่ยนไปจากเดิม ซึ่งองค์ความรู้จากวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเนี่ยเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ท่านได้ พระราชทานความช่วยเหลือนี้โดยให้วิศวกรรมสถานได้มาเป็นที่ปรึกษาโรงเรียนของเราทุกโรงนะครับ ในขณะเดียวกัน ในอีกประเด็นหนึ่งก็คือเราจะต้องประชุมชี้แจงเขตพื้นที่และโรงเรียนทั้ง ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าแห่งเนี่ยที่ประสบภัยว่าการบริหารจัดการเรื่องนี้ควรจะทำอย่างไรในแง่ของการจัดซื้อจัดจ้างการรับเหมาก่อสร้างอาคารการสร้างอาคารที่เหมาะสมกับกับนักเรียนในยุคต่อไปควรจะมีลักษณะอย่างไรนะครับโดยที่เรามีผู้แทนทั้งสำนักนโยบายและแผนผู้แทนสำนักคลังและสินทรัพย์ของสพท.มีผู้แทนจาก สำนักอำนวยการซึ่งจะดูแลวิศวกรและก็สถาปนิกและก็วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเนี่ยจะมาคุยหารือกันเพื่อให้การดำเนินการเนี่ยเป็นไปในรูปแบบที่ที่ถูกต้องเท่าที่ทราบทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยจะทดลอง รับเหมาหรือสร้างให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับหนึ่งหนึ่งแห่งแล้วก็บริษัทในพื้นที่เขาจะมาดูว่าวิธีก่อสร้างทำอย่างไรการเสริมเหล็กการเสริมวัสดุจะทำอย่างไรนะครับเพื่อจะได้นำรูปแบบนี้ไปใช้ร่วมกัน
จากการสำรวจและรวบรวมข้อมูลความเสียหายพบว่าโรงเรียนที่ต้องรื้อถอนอาคารเรียน สิบหก โรงเรียน รวมทั้งสิ้น สิบเก้า หลัง ซึ่งในจำนวน สิบหก โรงเรียนนี้ มี สี่ โรงเรียนที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานอาคารเรียน โดยสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ออกแบบอาคารเรียนพระราชทาน ด้านดอกเตอร์สุทัศน์ลีลาวัฒน์อนุกรรมการผลกระทบแรงลมและแผ่นดินไหว สมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยบอกว่า การก่อสร้างอาคารเรียนต้องวางโครงสร้างให้เหมาะกับพื้นที่ การเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ต้องให้ทนทานและสามารถรับแรงกระแทกได้
ในในลักษณะขั้นตอนการก่อสร้างก็คือเราเป็นผู้ทำแบบให้นะครับ แล้วก็ทางวสทเนี่ยเราก็จะเข้ามาดูเป็นระยะระยะนะครับ ว่าให้ให้ให้การก่อสร้างเนี่ยก็คือให้คำแนะนำทางด้านเทคนิค นะครับ ในระหว่างการก่อสร้างนะครับ ครับแบบนี้ก็จะใกล้เคียงกับอาคารเดิมนะครับ ก็จะมีมีอาคารที่เป็นสี่ชั้นนะครับสามชั้นแล้วก็สองชั้นนะครับ แต่ว่าเราก็จะมีการ เลือกลักษณะโครงสร้างเนี่ยให้เหมาะสมกับภัยแผ่นดินไหวนะครับ ก็คือเราก็จะมีการใช้ผนังคอนกรีตที่เป็นผนังรับแรงสำหรับอาคารเรียนสี่ชั้นและสามชั้นนะครับ ส่วนอาคารสองชั้นเนี่ยเราก็เลือกใช้ที่เป็นโครงสร้างเหล็กนะครับ โดยที่ก็จะออกแบบโดยใช้มาตรฐานเนี่ยที่ เป็นปัจจุบันที่สุดนะครับ ที่ทันสมัยด้วยข้อมูลที่เรามีนะครับ ล่าสุดในปัจจุบันนะครับ
ซึ่งลักษณะของอาคารน็อกดาวน์ที่ว่านี้เนี่ย ก็ ส่วนหนึ่งเราก็ได้รับแนวพระราชดำริจากสมเด็จพระเทพรัตน์นะครับช่วงแรกๆจะสังเกตว่าเวลามีปัญหาแบบนี้เราจะใช้วิธีตั้งเต็นท์แล้วก็ให้เด็กได้เรียนกันแต่ว่าท่านก็มีรับสั่งว่าระวังเด็กจะร้อนนะฮะก็เลยได้มีการออกแบบอาคารน็อกดาวน์อาคารน็อกดาวน์นี้จะมีราคาไม่สูงมากแล้วก็ หลังจากเด็กนักเรียนเรียนที่อาคารน็อกดาวน์ซึ่งขณะนี้สร้างไปเสร็จแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะวันวันที่หนึ่งกันยายนนี้นักเรียนจะเข้าเรียนกันครบถ้วนสมบูรณ์ อาคารน็อกดาวน์นี้หลังจากใช้เสร็จ คือเมื่อโรงเรียนสร้างอาคารใหญ่สำเร็จเรียบร้อยเนี่ยจะถูกรื้อและนำไปมอบให้กับโรงเรียนอื่นๆที่อยู่บนเขาบนดอยโรงเรียนเล็กๆโรงเรียนในชนบทเพราะว่าลักษณะอาคารน็อกดาวน์จะจะสามารถถอดประกอบได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นโครงสร้างเหล็กเป็นพื้นสำเร็จรูปหลังคาก็สามารถถอดได้อาจเสียหายบ้างเล็กน้อยแต่ว่าก็สามารถไปไปเพิ่มเติมให้ก็จะกลายเป็นอาคารที่สมบูรณ์นะครับ
สำหรับการเยียวยาช่วยเหลือโรงเรียนที่ต้องรื้อถอนอาคารเรียนนั้น สพฐ.ได้จัดงบประมาณในการก่อสร้างอาคารเรียนชั่วคราวหรืออาคารน็อกดาวน์ สิบหก หลัง ให้แก่โรงเรียนแม่ลาววิทยาคมจำนวน สี่ หลัง โรงเรียนพานพิทยาคม สิบสอง หลัง และนอกจากนี้ยังมีอาคารเรียนชั่วคราวแบบโครงสร้างเหล็ก หก ห้องจำนวน สอง หลัง พัชระจันลีถ่ายภาพ สุภัตราแสนสงรายงาน